วันนี้ขอมารีวิวหมี่กรอบบ้านตัวเองหนึ่งวันนะคะ วันนี้จะพาไปดูตั้งแต่การทำซอสค่ะ นี่เวลาทำซอสนะคะ เราก็จะทำซอสกันไว้กระทะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ พอเรากวนจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักพักใส่หม้อไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปทำการทอดหมี่ค่ะ พี่ๆเขาก็จะทอดหมี่แล้วก็เตรียมไว้ใช้ทั้งอาทิตย์แบบนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็ไปกวนหมี่กันนะคะ เราจะใช้เป็นกระทะกวนหมี่ใบใหญ่ค่ะ เพราะว่าเวลาที่ทำปริมาณเยอะๆมันก็จะได้ช่วยทุ่นเวลาแล้วก็ช่วยทุ่นแรงพี่ๆเขาด้วยนะคะหมี่กรอบที่บ้านเราก็จะมีหลายแบบหลายรสชาติค่ะ พี่ๆสามารถเข้าไปดูที่หน้าร้านได้นะคะ ถ้าใครจะมารับที่บ้านก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกเราก็มีจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ส่วนใครที่อยากมีรายได้หรือมีอาชีพเสริมก็สามารถสั่งซอสสั่งหมี่เราไปทำเองได้ค่ะ เรามีคู่มืออย่างละเอียดให้นะคะ รับรองว่าพี่ๆทำเองได้แน่นอนค่ะ